วันนี้ปาริดาจะพาเพื่อนมาชมร้านจำเป็นบิวตี้นะคะ เป็นของใช้ เอ่อเกี่ยวกับผู้หญิงสระผมอะไรเงี้ยหลายอย่างเลยนะคะ อันนี้อยู่ตรงใกล้สี่แยกพระโขนงนะคะ ชื่อร้านจำเป็นบิวตี้มีของทุกชนิดเท่าที่คุณสุดจะจินตนาการนะ เกี่ยวกับผู้หญิงผู้ชายก็ได้หมดนะจริงๆเนี่ยมันเกี่ยวกับการร้านทำผม เกี่ยวกับการแต่งตัวทาเล็บ คือมีมีทุกอย่างอะไม่รู้จะพูดยังไงเนาะก็ให้ดูกันพอประมาณนะ เขาก็จะมีการสั่ง Delivery ให้ไปส่ง ตามร้านนวดร้านเสริมสวยนะยาย้อมผมมีทุกชนิดทุกราคา ที่นี่คือถูกที่สุดละปาริดารู้จักร้านแบบนี้เพราะอะไร เพราะว่าปาริดาเนี่ยไปเรียนทำผมจ้ะไปเรียนทำผมตัดผมดัดผมปาริดาก็เลยรู้จักร้านซึ่งเขาขายอุปกรณ์แบบนี้นะอ่าเราก็เลยใช้ตลอดมา เพราะว่าถ้าคุณไปทำผมที่ร้านเนี่ยเขาก็เอาผลิตภัณฑ์พวกนี้แหละค่ะทำให้คุณนะ รู้จักให้